วันศุกร์นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลายอารมณ์ที่เข้ามาช่วงประดังกันในวันศุกร์ไม่ว่าจะเป็นทางซีกอเมริกาทางเฟดมีสมาชิกบางท่านบอกว่าจะไม่ต่อ
อืม
คิว อี อันนี้เป็นอารมณ์ที่หนึ่งซึ่งนักลงทุนรู้สึกว่าจะขาดเงินบางก้อนที่จะไหลเข้ามาในระบบตลาดตราสารหนี้ตราสารทุนอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งซึ่งซึ่งทำให้ลดความน่าสนใจในตัวทองคำไปอันที่สองตั้งแต่มกราจนถึงปัจจุบันผลตอบแทนที่ลงทุนในทองคำสู้การลงทุนในหุ้นหรือตราสารหนี้ตราสารทุนไม่ได้อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่สองปัจจัยที่สามในเย็นวันศุกร์มีการทุบลงมาจากฟัน
โอ้ อืม ครับ อืม
หนึ่งล้านออนขายมาเลยหนึ่งก้อน
หนึ่งก้อนหนึ่งล้านออนเลยแหละฮะ
ค่ะ
พอพอทราบไหมครับว่าเป็นกองทุนไหนครับ
เท่าเท่าที่ได้ยินมาจะเป็นของเมอริลินน่ะนะคะ
โอ้ Merrill Lynch นะโอ้โห
ก็ ค่ะ ลงมาขนาดนั้นนี่ทุบทองลงมาเกือบร้อยร้อยเหรียญได้ในวันศุกร์นะคะ
ร้อยเหรียญ
มันไม่ได้มาจากตัวเมอริลินเองคนเดียวคือง่ายๆปัจจุบันการเทรดทองเนี่ยใช้ electronic trade เพราะฉะนั้นเนี่ยคนจะไม่ได้ใช้ความรู้สึกละเขาจะใช้ว่าเอ่อถ้าทองคำร่วงลงมาเกิน
ใช่
สามเปอร์เซ็นต์ follow sell ร่วงลงมา
อ่าฮะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าร่วง สองเปอร์เซ็นต์
อ่า
ขายไปกี่เปอร์เซ็นต์ร่วงมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ขายไปกี่เปอร์เซ็นต์ร่วง สิบเปอร์เซ็นต์ ขายไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว stop loss จะเป็นก้อนโต
อ่าคือสอนกันมาแบบนี้ทั่วโลกอืม
มันก็จะร่วง ค่ะคือก้อนอาจจะเป็นก้อนที่จุดระเบิด
ครับ
แต่ก้อนอื่นๆที่ร่วงร่วงร่วงลงมามันเป็นการ stop loss ทางอิเล็กทรอนิกส์อะค่ะ
อืมนะครับโอ้โหนี่เป็นข้อมูลที่ดีมากเลยนะ
ค่ะ
Merrill Lynch ขายทองมาทีเดียวออเดอร์เดียวหนึ่งล้านออนซ์นะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห
อันนี้อันนี้จะเป็นเอ่อแล้วแล้วปัจจัยที่สี่คือปัจจัยของไซปรัส
ครับ
ไซปรัสเป็นประเทศเล็กมากมี reserve ทองคำอยู่แค่ สามจุดเก้า ตัน
อืม
นะคะแต่เอ่อทางไซปรัสมีการกู้เงินจากกลุ่มทรอยก้าทางเอ่อในขณะที่กู้เงินจากกลุ่มทรอยก้าก็มีข้อเสนอว่าคุณจะต้องระดมเงินของคุณเองเข้ามาด้วยก้อนหนึ่งเพราะฉะนั้นหลังจากที่พูดมาว่าให้ระดมทางทางไซปรัสก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่ายังไงแต่ประธาน
อ๋อ อืม
อี ซี บี มีเกริ่นออกมาว่า
อืม
ถ้าไซปรัสจะกู้เงินและจะหาเงินเข้ามาไซปรัสมีทองอยู่ สิบสามจุดเก้าเก้า ตันเนี่ย
อืม
ถ้าขายออกมาก็จะสมัครสามารถระดมเงินได้ประมาณสี่ร้อยล้านยูโร อันนี้เป็นแค่การเกริ่นของประธาน
อืม
อี ซี บี
มาริโอแดกกี้
ทีนี้ ค่ะทีนี้นักลงทุนก็เริ่มไปเดากันแล้วเริ่มคลำทางกันว่า
อืม
ถ้าทิศทางนี้ไซปรัสประสบความสำเร็จ
อืม
คิวต่อไปคืออิตาลี
อิตาลีฮะ
อิตาลีมี reserve ทองคำอยู่ สองพัน ตัน
ฮะสองพันแปดร้อยตันอันดับสี่ของโลกเลยครับ
แล้วก็ ค่ะ ใช่ค่ะค่อนข้างเยอะแล้วก็ยังมีอีก
อืมอิตาลี
สองสาม ประเทศที่ที่สเปนที่มีประมาณ
สเปนอีก
สองสามร้อย ตัน
ใช่ครับ
แล้วก็เนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นแอบคิดว่าถ้าทั้งหมดถูกหั่นออกมาว่าจะต้องเอามาเพื่อระดมทุนก่อนที่จะกู้
ฮะ
จะโดนไปเท่าไหร่แต่ทางยุโรปมีข้อข้อสนธิสัญญากันระหว่างแบงก์ว่าในหนึ่งปีการขายทองห้ามเกินสี่ร้อยตัน
โอ้โห ใช่ครับ
ค่ะแต่หลับตานึกนะคะเมอริลินขายมาแค่ร้อยกว่าตันวันศุกร์ทุบลงมาร้อยเหรียญ
อืม โอ้ครับ
นะคะอันนี้ก็เป็นปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งปัจจัยที่ที่กดดันให้ทองคำย่อลงมา
อืม โอ้โห
ปัจจัยถัดไปคือโดยปกติทุกครั้งที่มีทองคำย่อ
ครับ
จะแรงซื้อจากจีนอินเดีย
อ่าจากจีนไทยจะต้องเข้ามาเลย
เอเชียไทยนี่พี่เบิ้มเลยนะคะ
ฮะ
เอ่อไทยนี่ถือว่าอันดับสามสี่เลยไม่ได้ด้อยชาวบ้านเลยนะคะแต่อินเดียหยุดซื้อเพราะเจอภาษี
ฮะ ใช่ครับ
หกเปอร์เซ็นต์
ครับ
จีนไม่ได้ซื้อเพราะว่าไม่มั่นใจเวลามันลงมาแรงกลัวถอยลงมา
อืมครับ
ไทยเป็นช่วงปีใหม่
วันหยุดสงกรานต์พอดี โอ้โห
มันทุกอย่างประดังมาพร้อมๆกันหมดเลยนี่แหละค่ะจึงทำให้วันถัดมาพอเปิดทำการวันจันทร์มาขาดแรงรับค่ะหลุดค่ะทำให้หลุดลงมาอีกร้อยกว่าเหรียญ
ครับ อืม โอ้โห
อีกตัวหนึ่งที่เป็นปัจจัยที่เป็นตัวรับทองอยู่ตลอดก็คือ Central Bank
อ่าธนาคารกลาง
ก็ไม่เข้าค่ะ
อ่าธนาคารกลางหลายชาติ
แรงรับทั้งหมดไม่มีเลย
ไม่ไม่เข้ามาซื้อเลยนะฮะ
นี่แหละค่ะ ค่ะปัจจัยสุดท้ายที่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นปัจจัยหลัก
อืม
แต่ปัจจัยที่เมื่อกี้ที่ฉันบอกเป็นปัจจัยเสริม
ครับ
ปัจจัยหลักคือมันหลุดแนวรับสำคัญ
หนึ่งห้าห้าศูนย์ละ
ทางด้านจิตวิทยาหนึ่งห้าสามศูนย์ค่ะเป็นโลของปีที่แล้ว
หนึ่งห้าสามศูนย์ด้วย โอ้โหครับ
โลของปีห้าห้าคือหนึ่งห้าสามศูนย์มันหลุดจนมาเจอโลของปีห้าสี่
อืม ครับ
เมื่อวานนี้โลอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เป็นโลของปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ค่ะ
อืมครับ
รับจุดนี้ถ้าภายในอาทิตย์นี้ไม่หลุดแล้วสามารถยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย ได้
ครับ
ก็พอมีกำลังที่จะสู้ต่อมีโอกาสที่จะ rebound กลับขึ้นมา
อืมนะฮะ
แต่ถ้ารับจุดนี้กระแทกสองสามทีไม่ไม่อยู่หลุด
อืม
จะไปเจอโลของปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามค่ะ
ฮะ อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
อยู่ที่พันสองร้อยแปด
พันสองร้อยแปดหนึ่งสองศูนย์แปดละฮะ
ค่ะรับใหญ่แต่หนึ่งสองเจ็ดห้าเป็นรับเล็ก
โอ้พระเจ้า อ๋อรับเล็กหนึ่งสองเจ็ดห้าแล้วก็รับ
ค่ะ
ใหญ่อีกที
รับใหญ่ ของปีห้าสิบสามอยู่ที่สองหนึ่งสองหนึ่งสอง
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดค่ะ
โอ้โห แหมไม่รู้จะว่าไงเลย
แต่ถ้าหลุดหนึ่งสองศูนย์แปดไปเจอกันหน้าเหมืองค่ะ
หน้าเหมืองครับ
พันหนึ่งพันหนึ่งพันหรือหนึ่งพันหนึ่งร้อยค่ะ
โอ้ราคาหน้าเหมืองคือราคาเอ่อต้นทุนนะฮะต้นทุนที่ผลิตทองออกมาหนึ่งออนซ์หน้าเหมืองแร่ทองคำเลยนะ
ต้นทุนหน้าเหมืองค่ะ ค่ะ
โอ้โหราคาหน้าโรงงานเลยอะว่างั้นเถอะ โอ้
ทุกวันนี้เราเทรดกัน overprice มันไม่ใช่ราคาจริงมันเป็นราคาเทรดอะค่ะ
โธ่ โธ่แหมก็ไม่น่าจะโหดร้ายทารุณนะฮะถึงขั้นลงไปถึงขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าก็เห็นพวกตลาดฮ่องกงตลาดสิงคโปร์
ค่ะ
นะฮะก็เห็นลือๆกันว่าจะลงมาถึงพันสองร้อยพันหนึ่งร้อยอะไรเนี่ยฮะ
คือจริงๆอยู่ที่อยู่ที่บรรยากาศในตลาด
อืม
ถ้าทุกคนพร้อมใจกันทิ้งมันมีโอกาสที่เป็นไปได้เพราะฉะนั้นณจุดนี้สำหรับนักลงทุนที่บอกซื้อเพื่อเป็นเครื่องประดับซื้อเพื่อให้ซื้อเพื่อเก็บนิดหน่อยไม่ใช่พอชั่นใหญ่ซื้อไปเถอะค่ะถือว่าถูก
โอ้ อืม
แต่ถ้าซื้อเพื่อลงทุน
อืม
ให้ใช้ความระมัดระวังในการลงทุนเพราะว่าจากจุดนี้มีโอกาสที่จะลงร้อยหนึ่งหรือขึ้นไปอีกร้อยหนึ่งได้แต่นักลงทุนที่คอยพันเจ็ด
โอ้ อืม โอ้โห
ดิฉันเชื่อว่าน่าจะสิ้นหวังแล้วอะค่ะ
อ๋อฮะฮะใจเย็นเดี๋ยวอ่าเกาหลีเหนืออ่าท่านคิมจองอึนอาจจะมาช่วยก็ได้
รู้สึกว่าแรงเดี๋ยวคิมจองอึนไม่รู้จะยิงระเบิดได้กี่ลูก
<laughs> จะมีแรง <laughs> มาช่วยหนุนทองขึ้นหรือเปล่านะโอ้โห
ค่ะแม้กระทั่งบอสตันที่มีระเบิดยังเอาไม่อยู่
เออบอสตันระเบิดนี่ก็เป็นปัจจัยหนึ่งใช่ไหมฮะที่กดทองลงมาด้วย
ค่ะ เป็นปัจจัยหนึ่งแต่สังเกตว่าหลังจากประกาศระเบิดทองไม่ rebound ค่ะทองมา rebound เมื่อวานตอนเย็นอยู่ที่ระดับ
อืม
หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ
ครับ
ขึ้นไปแตะ หนึ่งพันสาม เอ่อ หนึ่งพันสี่ร้อย
พันสี่ร้อยใช่ครับ
ตรงช่วงนั้นเป็นช่วง Central Bank บางประเทศเข้ามาช้อน
อ๋อเห็นมีข่าวลือๆว่าเซ็นทรัลแบงก์ชาติของศรีลังกาใช่ไหมฮะเข้ามาซื้อแต่เป็นชาติเล็กๆเนี่ยฮะ
เออ ก็ไม่เล็กนะคะไม่เล็กมันจะมาหลายแบงค์นะคะบีเข้ามาช้อนซื้ออันนี้จึงทำให้ทองคำสามารถดีดขึ้นมาแตะพันสี่แต่แตะพันสี่ได้ไม่เกินสิบนาทีมั้งคะก็มีแรงขายทำกำไรลงมาอีก
อืม อ๋อ ฮะ โอ้ฮะฮะคือ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่ทองคำ ลูกผีลูกคนขึ้นดีก็ไม่รู้ลงดีก็ไม่รู้เพราะฉะนั้น
อืม ครับ
มีสองกลุ่มกลุ่มนึงเชื่อว่าทองคำขึ้นลงทีไรก็ซื้อกลุ่มนึงเชื่อว่าทองคำจะลงก็ทิ้งลงมาโมเมนตัมยังไม่เสถียรค่ะ
อืม อืมยังไม่มีเสถียรภาพเท่าที่ควรนะฮะ
ค่ะ
แล้วเอาเอาละทีนี้นักลงทุนควรทำอย่างไรลงมาอย่างนี้วันนี้ก็ไปยืนเข้าคิวแน่นเยาวราชแล้วนะฮะจะซื้อทองกันฮะตอนนี้ครับ
ค่ะ คือก็อย่างที่ดิฉันบอกซื้อเพื่อเก็บระยะยาว ซื้อเพื่อเอ่อจะลงทุนแต่ไม่ใช่พอร์ตใหญ่ซื้อไปทหารถือว่าต่ำแต่ให้ใช้ความระมัดระวังในการลงทุนเพราะว่าโอกาสที่จะลงอีกร้อยมีความเป็นไปได้
อืม อืม โอ้
ขึ้นอีกร้อยมีความเป็นไปได้มีทั้งสองอย่างด้วยความที่เสถียรภาพของทองคำยังไม่มั่นคงถ้าไม่เห็นโลใหม่แปลว่าโอกาสที่จะขึ้นมีแต่ถ้าในอาทิตย์นี้ยังเห็นต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บวกใจไว้เลยค่ะว่าจะเห็น
อืม
หนึ่งพันสองร้อยแปด ค่ะ
โอ้ขนาดนั้นเลยนะฮะโอ้โห
ค่ะ
แหมแล้วก็ทอง
อันนี้พูดตามปัจจัยทางเทคนิคนะคะ
ครับผมแหมก็ดีครับเราได้ขอข้อมูลก่อนนะฮะส่วนการตัดสินใจนี่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังต้องไปตัดสินใจเอาเองนะฮะ
อยู่ที่นักลงทุน ค่ะ ใช่
ทองคำลงเนี่ยก็ลากเอาราคา commodity นะฮะสินค้า โภคภัณฑ์อื่นๆลงมาด้วยเช่นน้ำมันดิบนะฮะก็ลงมาจากเก้าสิบสองเหรียญลงพรวดเดียวลงมาเหลือแปดสิบแปดเหรียญนะฮะลงไปต่ำสุดแปดสิบหกเหรียญด้วยซ้ำเนี่ยแล้วก็ราคาสินค้าโภคภัณฑ์ commodity อื่นๆก็ลงตามหมดเนี่ยคุณพวรรณ์คิดว่าตรงนี้ก็มีส่วนกดดันราคาทองด้วยหรือเปล่าครับ
คือเชื่อว่า commodity ทั้งหมดเนี่ยอาจจะให้ผลตอบแทนน้อยกว่าตราสารหนี้ตราสารทุน อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งเวลานักลงทุนที่เขากระจายพอร์ตแล้วก็จะกระจายว่าสินทรัพย์เสี่ยงมีกี่เปอร์เซ็นต์ไม่เสี่ยงมีกี่เซนมีกี่เปอร์เซ็นต์แต่ตอนนี้ทองคำถูก
อืม
ประเมินเป็นสินทรัพย์เสี่ยง
เอาเหรอฮะไม่ไม่ใช่ safe haven แล้วเหรอฮะ
มันถูกโยก มันไม่ใช่ safe haven อีกต่อไปแล้วมันจะเป็น safe haven ต่อเมื่อมีวิกฤตทางทางเอ่อ
สงคราม
สภาวะเงินเฟ้อเยอะๆฝืดเยอะๆหรือว่าสงครามหรือว่าสภาวะที่ไม่เสถียรมันจะเป็น
อืม
safe haven แต่ตอนนี้มันไม่ใช่สินทรัพย์ปลอดภัยในช่วงระยะสั้นนี้ค่ะ
อืม แหม
เพราะฉะนั้นก็นะ
หุ้น
hedge fund ต่างๆเวลาเขา weight เขา weight การลงทุนเขาจะ weight อ่ะสินทรัพย์ปลอดภัยมีกี่เปอร์เซ็นต์แต่ตอนนี้ทองคำถูกโยกมาเป็นสินทรัพย์เสี่ยงเพราะฉะนั้นเชื่อว่าเปอร์เซ็นต์การเฉลี่ยอาจจะลดถูกลดลงมาค่ะ
อืม โอ้นะฮะ
การลงทุนอาจจะถูกลดลงมา
แหม ตลาดหุ้นนี่ดึงดูดเงินไปจากตลาดทองคำนะฮะ แล้วดาวโจนส์เนี่ยลงมาสองร้อยหกสิบห้าจุดนะฮะเมื่อคืนวันศุกร์พอมาวันจันทร์
ค่ะ
ก็ปรับขึ้นมาแล้วก็เมื่อคืนก็ปรับขึ้นมา หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดนะฮะ
ค่ะ
ก็หุ้นดาวโจนส์ยังไม่ยอมลงเลยครับ
ค่ะ
อืมแล้วเงินบาทเป็นไงบ้างครับคุณพวรรณครับ
เงินบาทก็ลงมาบ้างไม่เยอะจากวันจันทร์จนถึงปัจจุบันลงมาประมาณ สิบห้าสตางค์
อ๋อตอนนี้เห็นบอกอยู่ยี่สิบแปดบาทเก้าสิบเอ็ดสตางค์
ก็ย่อลงมามาก เก้าสิบแปดสตางค์
เก้าสิบแปดสตางค์นะฮะอ๋อ
ฝั่ง offer เก้าสิบสามสตางค์ฝั่ง bid ค่ะ
ครับ อ้าวนี่แหละฮะก็เรียกว่าต่ำกว่ายี่สิบเก้าบาทลงมานิดหน่อยนะฮะ
ค่ะ
เอาละครับก็ ยังไงเราก็ต้องให้กำลังใจนะฮะบรรดาผู้ลงทุนในทองคำทั้งหลายนะครับ
ค่ะ
ส่วนใครจะไปซื้อทองแท่งซื้อทองรูปพรรณเก็บไว้บ้างนะฮะห้าบาทสิบบาทอย่าเกินสิบบาทเนี่ยก็น่าจะยังไม่เป็นไรนะฮะแต่ว่าถ้าจะซื้อมากๆก็คิดๆซะหน่อยแล้วกัน
ค่ะ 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 สำรวจกระเป๋าตัวเองก่อน
สำรวจกระเป๋าก่อน
จะลงทุนค่ะจริงๆแล้วการลงทุนเนี่ยไม่ว่าจะมองทิศทางถูกหรือยังไงหรือยังไงให้สำรวจกระเป๋าตัวเองก่อนว่าเราสามารถรับความเสี่ยงได้สูงแค่ไหนซึ่งซึ่งจะไม่เป็นภาระกับชีวิตตัวเองและครอบครัวค่ะ
อืม ได้เลยครับขอขอบคุณคุณพวรรณมากเลยนะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับครับ วาย แอล จี นะฮะดีลเลอร์ค้าทองรายใหญ่นะฮะโอ้โหชัดเจนมอริลลินช์อีกแล้วคุณบุรกิจนี่เคยมาทุบเงินบาทไทยนะฮะเมื่อปีสองห้าสี่ศูนย์ร่วมกับยอสโซรอสนะครับโอ้โหพี่แกเหวี่ยงขายออกมาทีหนึ่งหนึ่งล้านออนซ์นี่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบตันนะคุณบุรกิจ มันถึงร่วงลงมาทีเดียวร้อยเหรียญเลยส่วนหุ้นไทยเราเช้านี้นะครับก็ลบ สองจุดสาม จุดนะครับแล้วก็บวกลบทรงๆนี่ถือว่าเก่งมากนะหุ้นไทยก็ไม่ยอมลงตามดาวโจนส์นะฮะอ้าวก็ตอนแรกนึกว่าจะลบสักห้าจุดสิบจุดนะเอาเข้าจริงก็ไม่ลงเท่าไหร่ถือว่าเก่งมากนะฮะเอาละครับเราพักเบรกกันสักครู่นะฮะคุณบุรกิจครับ
ครับ
แล้ว